สำนักงาน ป.ป.ช. ขอตั้งปณิธานตามรอยพ่อขอทำดี
คนเราถ้าพอในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย
แม้อยู่ใกล้เขตนิคมอุตสาหกรรมในเมือง แต่คนบ้านทุ่งยาวกลับเลือกที่จะรักษาที่ดินทำกินและป่าชุมชน แทนการขายเพื่อหวังกำไร เพราะยึดหลักความพอเพียง จึงตระหนักว่า นอกจากผืนดินนี้จะเป็นมรดกจากบรรพบุรุษแล้ว นี่คืออู่ข้าวอู่น้ำที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตอย่างยั่งยืน
คนไปกินเงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนก็คือหามากิน แล้วเฮาอยู่บ้านเฮาได้กินอิ่มถ้าเฮาจะไปหาให้มันได้เนี่ย มันยากความยากมันก็หนักนะเฮาก็อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ แต่สุดท้ายก็จบอยู่ที่กิน มันก็แค่อิ่มนั่นแหละ